วางได้ก็เอา เอาครับ เอา อืม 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 สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับช่อง Jassada Sangdee ครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผมพี่น้อง มื้อนี้เจอเจอกันอยู่บ้านคือเก่าเนาะครับ มาเบิ่งเฉลยกันครับพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับติดติดตามช่อง Jassada Sangdee นะครับพี่น้อง ครับผม เฉลยเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ เกตครับผม ข้างบนนี่สอง ข้างล่างนี่ห้าพี่น้อง โอ้ โอ้ก็หายแต่ซับเขาเลยตัวนี้ โอ้ย เอาพี่น้องคือมื้อนี้เป็นมื้อ วันที่ห้านะครับวันที่ห้า เดือนหกสองห้าหกสี่นะครับพี่น้อง คือ ตรงกับค่ายวันเกิดครับผม ผมเกิดวันที่ห้า นะครับ เดือนหกสองห้า สองห้าสองสี่นะครับพี่น้องครับ คือมื้อนี้ผมจะมาขัดนกนะครับ ตรงกลางกันนะ เฉลยของ เจ้าพงศิรินะพี่น้องหนึ่งโตนะครับ แล้วก็เฉลยของเจ้าเซเว่นอีกหนึ่งโตครับผมน่าจะเป็นตัวเมียครับเฉลยของเจ้าเซเว่นน่ะ ผมจะขัดไปปล่อยครับผมพี่น้องปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ เออตัวนี้หายแต่ว่าตัวกลางเลยเนี่ย หายเลย นะครับเฉลยทั้งหมดมีเจ็ดโตเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยสองโตนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ สิได้ไปทำบุญนะพี่น้อง ทำบุญก่อนนะพี่น้องเพราะว่าเป็น เป็นวันเกิดครับผมเป็นวันเกิดบ่แม่นว่าถ้า ตัวใดมันบ่ถูกตาก็ต้องปล่อยล่ะครับเพื่อให้มันสืบพันธุ์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อ้าวโอ้หาย แล้วพวกที่เหลือนะพี่น้องเออหายนกตัวนี้หายหายหาย พวกที่เหลือเนาะพี่น้องพวกที่เหลืออาจารย์ท่านใดอยู่ใกล้อยากได้เนาะครับก็มาเอาครับผมพี่น้อง โอ้ตัวนี้หายครับอืม นี่คือหาย เฉลยของเจ้าเซเว่นตัวใดเนาะ จำบ่ได้แต่ตัวนี้บ่เอ๊ะตัวนี้แหละครับ หดๆนี่แหละ แม่นตัวหดๆตัวลายคอลามๆว่ามันติดพะเนียดลายคอมันลามๆ นะครับตัวนี้ ปล่อยสองตัวครับพี่น้องมื้อนี้จะเอาคัดไปปล่อยสองตัว โอ้ตัวนั้นคือไห้ตัวนี้ไห้ นะครับ นกมันขัดไว้ครับพี่น้อง นกขัดไว้ มีประมาณนี้ครับมีอยู่เจ็ดครับผม เอาออกไปปล่อยสองก็สิเหลืออยู่ ห้าครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้อาจารย์ท่านใดอยู่ใกล้นะครับหรือ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้นะครับ คือทุกคนก็ถามผมประจำแหละครับว่าส่งได้ไหมผมบอกเลยว่าค่าส่งมันแพงเนาะพี่น้อง แต่ข้างใครอยากได้จริงๆอ่ะ ผมก็อยากส่งให้เนาะพี่น้องแต่ว่าค่าส่งเนี่ยประมาณมันห้าร้อยขึ้นนะครับผม ห้าร้อยขึ้น ข้างงาน เข้าไปส่งผมอยากมันบ่คุ้มเนาะพี่น้อง อยากให้อยู่ครับผู้คนที่อยู่ไกลแล้วก็เพิ่นถามมาเนาะพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตจับนกก่อนนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้เนาะพี่น้องตัวนี้ ครับน่าจะเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวกลางนี้ ที่มัน บ่สูงหมู่นะครับมันตีกันนะครับผม อยู่หลายตัวก็ตีกัน นะครับ เอาเฉลยของเจ้าเซเว่นตัวเมียตัวหนึ่ง เนาะพี่น้องแล้วก็เฉลยของเจ้าไอ้พงศิริตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ เนาะตัวผู้ตัวนี้เลยเป็นตัวเมียครับผมปล่อยคู่หนึ่งครับผม ปล่อยคู่หนึ่ง มื้อนั้นนะพี่น้องโอ้เสียดายครับกำลังพากันไล่ตามนก คู่ใส่กุกกับสามสามกุกเต็มเนาะพี่น้องกำลังพากันไล่กับจานโลด พอดีผมมีงานด่วนเข้ามาครับผมต้องกลับกระทันหันเลยมื้อนั้น กลับมาเที่ยงเลยโอ้กำลังสิม่วนครับ กำลังสิม่วนก็เลยได้กลับบ้านก่อนครับ เลยได้เฉลยมารวมๆแล้วเฉลยกับแปดแต้มเนาะพี่น้อง เฉลยแปดแต้มฟังทั้งกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สหาก็ได้แปด จานเมษาได้หนึ่งว่าท่านว่าโทรบอกกันนั่นแหละครับเพราะว่าแยกย้ายกัน นะครับ บ่ได้สรุปคลิปงามๆเลยช่วงแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ เอานะครับพี่น้องเดี๋ยวจังใดผมก็ขออนุญาตก่อนครับขออนุญาตจับนก ใส่ใส่ถุงก่อนล่ะครับจับใส่ถุงไปเลย พี่น้องจับใส่ถุงไปเลย คืนสู่ธรรมชาติปล่อยคู่หนึ่งครับผม ปล่อยคู่หนึ่ง เพื่อให้ไปสืบพันธุ์ครับผมถ้างานมันออกมาเสียงดีๆ จังค่อย ไปต่อเอาอีกนะครับไปต่อเอามามาเนี่ย ไปต่อมาเลี้ยงใหม่นะพี่น้อง คือข้างคาเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้เดี๋ยวมันก็สิ นะครับ บ่บ่ได้เอามาเลี้ยงมานั่นบ่ทุกตัว นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตจับนกก่อนพี่น้อง พี่น้อง จับออกมาแล้วครับพี่น้อง คู่หนึ่งเนาะครับเนาะ คู่หนึ่งครับพี่น้องมีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอาครับแปลบุญน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ ที่ติดตามช่อง Jassada แปลบุญน้ำน้ำผมครับมื้อนี้ จะ ปล่อยนกนะครับให้มันไปสืบพันธุ์เนื่องในวันเกิดนะครับ เนื่องในวันเกิด ไปครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับแปลบุญน้ำกันมื้อนี้ มื้อนี้ผมขออนุญาตไปทำบุญก่อนนะครับ ไปครับผม เจอกันอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง เอามาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติสองตัวนะครับพี่น้อง ครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับนี่ละ ปล่อยใช้ลานวัดเท่านี้นะครับพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นแม่น้ำครับ พื้นที่การหาอยู่หากินก็สิหลาย นะครับ คืนสู่ธรรมชาติเนาะพี่น้องให้มันได้ไปแพร่พันธุ์ครับผม มันว่าตั้งแต่สิ ต่อเอามา นั่นอย่างเดียวครับบ่กินบ่ขาครับพี่น้อง ครับ มือดีครับมือนี้มือดีครับผมพี่น้อง เอาครับเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยก่อนพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องสวัสดีอีกทีนึงเด้อครับพี่น้อง คืนสู่ธรรมชาติครับ สองโต เดี๋ยวเนาะ คืนสู่ธรรมชาติสองตัว ไป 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 กินบ่นั่นเลยพูดอ่ะ เอ้า ข้างนกเขาสว่าที่นี่ไป ไป ไป ไปไหม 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 ไป พี่น้องสองตัวครับผมนะ มันตีกับนกเขาสว่า <laughs> เอาที่นี่ ไปไปแพร่พันธุ์ ไปแพร่พันธุ์เด้ออย่าไปนั่น ออกลูกเสียงดีๆ นะครับ ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ครับพี่น้อง นี่นะ พูดอะ อืมนกขันหลายอยู่พี่น้อง ตัวหนึ่งมันบินไปไปล่ะ มันตัวหนึ่งก็อยู่นี่พี่น้องนี่ นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ อืม ไป เดี๋ยวมันก็ไปครับพี่น้อง มันมีห้างนกเขาชะว่าอยู่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่นกเขาชะว่าตีเอาเมื่อกี้ นั่น ไปแล้ว อืม เอาครับ จังไดก็ไปสืบพันธุ์เด้อที่เนี่ย สืบพันธุ์ออกแม่แพร่ลูก งามๆเสียงมวนๆ นะครับ สถานที่ ครับเอามาปล่อยไว้วัดครับผม มาปล่อยไว้วัดครับผม ครับ หม่องอยู่หม่องกินก็สิหลายแน่ ครับพี่น้องเนาะ หือ โอ้เสียงนก <laughs> เอาครับ ครับพี่น้อง ก็ได้ไปเลยครับมันก็สิธรรมดาล่ะมันก็สิตื่นทีใหม่อยู่เนาะครับพี่น้อง เอาผมก็ขออนุญาตไปเฮ็ดสังฆทานอีกที่หนึ่งเด้อครับพี่น้อง จังใดก็ขอฝากติดตามช่อง Jassada Sangdee นะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้า นะครับพี่น้องสร้างคลิปดีๆให้พี่น้องได้ ได้ชมนะครับได้รับชมนะครับ มีเสียงหัวเราะ ผ่อนคลายในวันหยุดนะครับคลายเครียดในวันหยุดครับผม คลิปนี้วันเกิดมาทำบุญก็ขออนุญาตนะครับ ไปสังฆทานก่อน สุดท้ายแล้วผม Jassada Sangdee ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สิริอายุตวันโนจะโภคังสุขีจยสวาปัตวัสสาจะอายุจะชีวสีทีภวันตุเตภวตุสาภมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทะโสทีภวันตุเตภวตุสาภมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสาภมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต เรียบร้อยแล้วโยม